โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ได้เสด็จ พระราชดำเนินมาปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดยะลา และได้พระราชทานแนวทางแก้ไขปัญหาและพัฒนา ในด้านต่างๆ ตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ราษฎรหลายโครงการเช่น โครงการพัฒนาแหล่งน้ำ โครงการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่ตำบลท่าสาบ ตำบลพร่อน และตำบล ยูโป อำเภอเมืองจังหวัดยะลา โครงการ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 41 จังหวัดยะลา โครงการฟาร์มตัวอย่าง อันเนื่องมาจากโครงการพัฒนาโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม โครงการโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพระราชดำริ โครงการทดลองปลูกไม้ดอกเมืองหนาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการหมู่บ้านจุฬาภรณ์ 9 10 และ 11 โครงการสายใยรักแห่งครอบครัว โครงการหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชินี และโครงการ To be Number One เป็นต้น โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทุกโครงการล้วนมีคุณูปการต่อราษฎรจังหวัดยะลาเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นโครงการด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในทุกๆด้าน ทำให้ราษฎรทุกหมู่เหล่า ต่างซาบซึ้งใน พระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ ดังนั้นเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและเผยแพร่ พระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่มีต่อราษฎรในพื้นที่จังหวัดยะลา ทำให้พ้นจากความทุกข์ยากและใช้ชีวิตอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีภายใต้พระบรม โพสมภารจังหวัดยะลาจึงได้น้อม นำพระราชกรณียกิจโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งแต่ปีพ.ศ. 2503 จนถึงปัจจุบันเพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องและราษฎรในพื้นที่จังหวัดยะลา น้อมนำความรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านสวัสดิการสังคม ด้านการเกษตร ด้านการ สาธารณสุข ด้านการส่งเสริมอาชีพ และด้านสิ่งแวดล้อม ไปดำเนินการตามรอยพระยุคลบาท และขยายผลอย่างเป็นรูปธรรม รวมทั้งเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างร่มเย็นเป็นสุขต่อไป ขอบคุณครับ